นาทีต่อจากนี้ไป ชาวตำบลอีเซ ขอเชิญทุกท่านรับชม ความเป็นมาตำนานบ้านอีเซ ในงานเปิดบ้านสักการะหลวงพ่อใหญ่ น้ำใสล่องแพห้วยทับทัน ผลิตภัณฑ์เถาวัลย์เลื่องลือ ล้ำค่าคือไม้กลายเป็นหิน ท้องถิ่นร่วมอนุรักษ์ป่าโนนใหญ่ นำวิจัยไม้มาดันอย่างยั่งยืน ของหมู่บ้านชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัตวิถี ของดีตำบลอีเซ เชิญรับชมได้ณบัดนี้
ราวปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบสาม ท้าวบุญเรือง ซึ่งเป็นผู้นำชาวลาวสมัยนั้น ได้อพยพผู้คนจำนวนหนึ่งหนีภัยสงครามจากเจ้าสิริบุญสารที่เข้ามารุกราน โดยท้าวบุญเรืองได้พากันล่องเรือมาตามแม่น้ำโขงเข้าสู่แม่น้ำมูลและแม่น้ำห้วยทับทันตามลำดับ กระทั่งมาเห็นทำเลที่อุดมสมบูรณ์ จึงสร้างหลักปักฐานแปลงบ้านสร้างเมืองภายใต้ชื่อว่า บ้านเสียว บ้านเสียวแห่งนี้ตั้งขึ้น เพื่อระลึกถึงความรักความผูกพันจากบ้านเสียวเดิมณเมืองอัตตปือแสนแปรกรุงเวียงจันทน์นั่นเอง
ยาพ่อบุญเฮือง เฮาจากบ้านเสียวเก่ามาตั้งบ้านเสียวใหม่ หม้องนี้ก็โดนแล้ว ลูกหลานก็หลายขึ้น เฮาบ่คิดฮอดบ้านเก่าเฮาแหน่บ่
คิดฮอด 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 ย้อนคิดฮอดละ จังใดเฮาก็ต้องพาลูกพาหลานเฮาไปเยี่ยมยามถามข่าวกันอยู่ละเฒ่า แต่เฮาต้องฮู้ก่อนว่า พี่น้องเฮา อยู่ทางพุ่นยังสำบายดีบ่ ยำพอยำพอ ข้าน้อยขอไหว้ เออไหว้พระมีอันใดล่ะหลวงวิชา คือว่าจังสี่เนาะพอ เมื่อวานนี่ข้าหน่อยกับคุณโอด ไปหาป่าอยู่ทางเว้นตกบ้านเสียว มองนั่นมันเป็นหนองน้ำใหญ่ได้ยำพอมีกกผือมีกกไม้ มีดินโพ้นใหญ่ กายไปจักหน่อยนั่นมันเป็นปากเซ่ก่อนสิลงสู่ห้วยทับท่าน ข้าน้อยกับคุณโอด แนมเบิ่งแล้วเห็นว่าอุ้ยอยากสิย้ายครัวไปแปลงบ้านแปลงเมืองมองนั่นสันแล้วเนี่ยพอ เออข้าหลวงวิชาว่าจังสัน พอสิเอิ้นพี่เอิ้นน้องเอิ้นลูกเอิ้นหลานมาตุ่มมาโฮมถามกันก่อน อ้าวขุนศรีเจ้าไปเอากะล่อมา เออ พี่น้องลูกหลานบ้านเสียวเฮา มื้อนี้หลวงวิชากับขุนโอด เพิ่นสิขอไปครัวบ้านใหม่พูนอยู่ทางเป็นตกเฮาคือสิแมนหนองผือ พออยากถามหมู่เจ้าว่ามีไผแหน่อยากสิไปอยู่แยกบ้านแปลงเมืองไปอยู่นำหลวงวิชาแหน่ ยำพอ ข้าน้อยสิขอนับเด้อ อ้าวไผสิไปยกมือขึ้น โอ้ นั่นขุนโอดโอ้หลวงพาด ขุนเดช เท่ากูดภาษีเจ้ากสิไปตี โอ้ใหญ่จาชาชัยวิชา
เฒ่าขุนสำแดงท่องสำแดง พุ่นเด้ โอ้เฒ่ายกกระบัดเศรษฐี แล้วก็ผู้ขาน้ำขุนบุรีเศรษฐีพอข่อยก็อยากไปน้ำแล้วขะหน่อย
อ้าว ถ้าจังสั่นหมู่เจ้าตกลงกันแล้วขอให้เฝ้าไปจัดเตรียมเครื่องของไปไปบอกลูกบอกเมียเตรียมพาลูกพาเมียเฝ้าไปเด้อขอให้หมู่เจ้าทุกคนโชคดีเด้อลูกหลานทุกคนเอ่ยเออไปไปไปพากันไปบัดนี้ไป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 เด้อเออจังไหนคอยมาเยี่ยมมายามข่าวกันไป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 
เฮาเฮาไปก่อนเด้อให้โตนั่นเบิ่งเอาย่าพ่อกับย่าแม่แน่จังใดขันเกี่ยวเขาแล้วเฮาก็สิมายามโตอยู่ดอกหมอ
เออโตไปก็อยู่ดีเด้อแยงเบิ่งเจ้าของนำแน่ บ่ม่วนจังใดก็ก่อยลบเมื่อเด้อเฮาสิท่าโตอยู่เออไปสักเอาไปไป
ไอ้เอาไปกันเด้อ เราไม่อยากไปบ่หน่อยเลยโอ้แมวอยากเอาไปนำเรากินหอดต่ออยู่ไหน โต โตกินหอดเอาบ่
คิดฮอดเฮาก็บ่อยากให้โตไปคือกัน เฮ็ดจังใดล่ะเฮาสิได้เล่นนำกันอีกบ่
จังไหนเดี๋ยวสิหาปลาคอใหญ่ใหม่โตกินน้ำเด้อโตเลยกินหยังโตอย่าลืมบอกเอานำแน่เด้อ
เออสิคิดฮอดโตตลอดเลยหมอ
เอาไปก่อน
คุณแม่โตไปบักไกลนึงแน่เด้อแม่
แม่จ๋าไก่นี่แม่จ๋าไก่นี่โอ้ยหลอกแล้วแม่จ๋าไก่นี่ แม่จ๋าไก่นี่
เออขุนโอดใหญ่จาชาและหมู่เฮาสู่คนนี่ เฮามาอยู่บ้านหนองผือนี่ก็ดนแล้วนอ คิดฮอดพี่ฮอดน้องบ้านเสียวเฮาคือกัน เอาละจังไดเฮาจังคอยหามือหาเว้นน้ำเข่าน้ำน้ำน้ำยาปลาปิ่งไปสู่กันอยู่พุ่น นอคอยว่ากันเถ่าเอ้ย
ณดินแดนหนองผือแห่งนี้ เป็นพื้นที่ทางผ่านของกองคาราวาน ทั้งกองทัพทหาร ช้างม้าวัวควาย พ่อค้าและนักเดินทาง ที่ผ่านไปมาระหว่างเมืองอุบลกับเมืองพิมาย โดยส่วนใหญ่กองคาราวานจะอาศัยพื้นที่หนองผือแห่งนี้เป็นที่พักหลับนอนก่อนถึงรุ่งเช้าที่จะต้องเดินทางสู่ปากเซ ข้ามลำห้วยทับทันต่อไป หนองผือแห่งนี้ จึงมักจะถูกเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าโคกแจ้งโคกแกล้งคือจุดนัดพบกันยามฟ้าสางก่อนจะข้ามแม่น้ำนั่นเอง
เฮ้ยสร้างมาสร้างมาเด็กน้อยลบแน่เด้อ อ๋อเด็กน้อยลบแน่เด้อพี่น้องบอกแน่เด้อสร้างมาแล้วสร้างมาแล้วเด็กน้อยลบแน่ลบแน่สร้างบอกคอยมวนอยู่ เออเออสร้างบอกคอยมวนจะได้ลบแน่ลบแน่ลบแน่หลีกหลีกหลีกแน่ลบหลีกแน่ โอ้สร้างคือจะย่างโซ่สัตว์โซ่เตรเอาแท้สิพากันไปทางใด เอาเศร้าก่อนเศร้ามีแห้งก่อนเป็นหยังล่ะพอ ให้จีดุงพี่ไม้ ให้จีดุงพี่ไม้ เออนี่ท่านพ่อ หมู่ข่อยนี่สินำสร้าง นำเครื่องบรรณาการไปส่งยังเจ้าเมืองพี่ไม้อยู่ทางพุ่นละ สร้างข่อยบ่มวน อาเจียงอีเจียงอีเจียงอีเออเจ้าอย่าให้เด็กน้อยมาไก่สร้างเด้อสร้างมันบ่มวนอยู่อ้าว ทหารก็ค่อยเบิ่งขาสร้างในเด้อประคองสร้างไว้ค่อยๆหับสร้างไว้เออค่อยๆย่างค่อยๆย่าง เออ เยาพอควานสร้าง ผู้นำทัพ ข้าหน่อยเห็นว่าสร้างท่านป่วยเด้นี่ สร้างบ่ค่อยมวน สิไปหอดปากเซ่บ่ล่ะ ให้หมู่ย่ำพอขบวนของพอ ทัพของพอนี่พักอยู่นี่ก่อนเป็นหยัง พักก่อนน้อ โอ้ยสาธุเด้อย่ำพอ บ่ได้ดอกข่อยสิพักอยู่นี่บ่ได้ย่านมันคำ จังไดมือนี่ ข้าหน่อย ขบวนทัพก็สิขอให้ไปหอดปากเซ่ให้ได้ข้ามห้วยทับท่านไปก่อน
พี่น้องเอ้ย ช้างพังตัวนั้นย่างไปบ่ทันได้ข้ามห้วยทับทัน ช้างก็ล้มลงแล้วก็ขาดใจตายอยู่หม่องปากเซ ริมห้วยทับทันนั่นเอง
โอ้โหอาจึงอี้อาจึงอี้อาจึงอี้แหละแล้วอาจึงอี้แหละแล้ว อาจึงอี้อาจึงอี้โอ้โอ้อาจึงอาจึงอาจึงอี้อาจึงอี้เอออืมอาจึงอี้โอ้ยสร้างลมแล้วสร้างลมแล้วพี่น้องเอ้ยมาซอยแน่ซอยแน่ซอยแน่เอารถมาไปโอ้ยสร้างไฟลมแล้วสร้างไฟลมแล้วโอ้ยสร้างไฟลมแล้วสร้างไฟ โอ้ยสร้างลอยโอ้ยสร้างตายแล้ววันนี้โอ้ยผู้สาสิไปหอดบ่นอบัดนี้นอโอ้ยยังแมนสร้าง สร้าง สร้างคอยลมแล้วอาจีจีอาเจียงแล้วแล้ว อาเจียงแล้วแล้วอาเจียงแล้วแล้วอาเจียงแล้วแล้ว
อาจึงภาษากุยคือช้าง คำว่าอี คือป่วย หรือไข้ เซ มาจากปากเซ ช้างตัวนี้ล้มตาย ตรงปากเซ ผู้คนจึงขนานนามบ้านหนองผือใหม่ว่า บ้านอีเซ ส่วนบริเวณช้างข้าม เรียกว่าท่าช้างมาจนถึงปัจจุบัน